สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ซึ่งตัวเขื่อนนะครับจะอยู่ห่างจากตัวเมืองนะ ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ จะใช้เวลาในการขับรถมาเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับผมนะครับ อ่าหรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณมานะครับ ขากลับนะครับก็สามารถแวะผ่านมาได้นะครับ เพราะว่าห่างกันแค่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมนะครับ พอมาถึงบริเวณต้นเขื่อนนะครับนี่นะครับ ทางเข้าก็จะสวยมากเลยครับ สวยตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับผมนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูวิวก่อนนะครับ ก่อนเข้านะนะครับ ทางซ้ายกับทางขวามือของผมนี่นะครับ นะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับผมว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะขับมาไม่ไกลครับนะครับขับมาจากตัวน้ำตกเอราวัณเนี่ยนะครับ ประมาณ สี่ กิโลนะครับ รวมแบบแบตเสร็จเลยนะครับ รวมทางโค้งทางเข้าอะไรถึงที่ที่ที่จอดรถตรงนี้นะครับ เนี่ยที่จอดรถก็คือกว้างขวางเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ทางที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเห็นสันเขื่อนสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูใกล้ๆเนาะ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ครับตอนนี้คือผมจอดรถอยู่นะ เดี๋ยวมันจะมีทางที่เราวิ่งเลียบสันเขื่อนนะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมขับรถเข้ามาบริเวณสันเขื่อนนะนี่นะครับขับเข้ามาข้างในนะตอนนี้นะครับ ผมยืนอยู่บนสันเขื่อนแล้วนะนะครับ ยืนอยู่ท้ายกระบะนะครับ ผมนะครับ ก็จะให้ดูวิวนะสวยเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเอ่ออยู่ตรงที่จอดรถตรงนู้นนะนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็ ขับเข้ามา บริเวณสันเขื่อนนะครับ สวยมากนะครับ นี่ ให้ดูนะครับวิว
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life
อันนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นนะครับ น้ำที่ผ่านตัวเขื่อนนะครับ สวยมากนะครับ อุ้ยเตี้ยมากเลยข้างล่าง โอ้
Twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลนะครับกับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนี้นะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Life lessons come one in a dozen. The other.